โอเคนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกับผม T.K Channel อีกแล้วนะครับ โอเค วันนี้ผมจะรับภารกิจแล้วว่าให้สอนลง Sony Vegas Pro 13 แบบ crack มาให้ครับ crack มาให้เลยนะ แบบเราเข้าไป install ใช้ได้เลย นะสำหรับใครที่แบบเข้าไปแล้วมันปุ๊บแต่มันคิดรอโหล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 ด รอโหลด แบบมันค้างอะไรอย่างนี้ รอไปแป๊บนึงครับ ขึ้นอย่างเงี้ยกดไปที่โปรแกรมแอนตี้ไวรัสแล้วเรา แอนตี้ไวรัสของเรามันแบบ กันไฟล์ EXE แบบถ้าแบบเข้ามือถือเครื่อง ใครอยากลงก็ต้องการ เปิดแอนตี้ไวรัสขึ้นมาครับ นะครับผม เราให้กด F5 ที่แอนตี้ไวรัสปุ๊บ ติ๊กตรงนี้ออกแล้วกดโอเค มันจะมาปิดแอนตี้ไวรัสนะให้เรา การ install ไปเลยนะปุ๊บ เป็นไงง่ายไหมล่ะ ตอนนี้มันก็จะได้นะฮะ กด next next เรื่องภาษาแบบอเมริกานะครับ ภาษานี้เลยกด next ให้เราเซฟไฟล์ไว้สักไฟล์หนึ่งนะฮะ ไฟล์ไว้ในไดรฟ์ D หรือไดรฟ์ C ก็ได้นะครับผมเก็บไว้ไดรฟ์ D นะ เซฟไว้ที่ไหนของคุณก็เซฟไปเลยนะกด install รอ รอแล้วกด install แล้วเรารอ รอก่อนจะเสร็จนะครับผม เราทำการรอไปเรื่อยๆ รอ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 แล้วรออีกรอแล้วรออีกขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับกลับมาอีกครั้งนะครับนะ โอเค แล้วเมื่อที่ทำงานเราเลยให้เรากด finish เราก็จะได้ตัวนี้มาในเดสก์ท็อปนั่นเองนะครับ เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย นะ รับประกันครับใช้ได้แน่นอน เชื่อผมเรียนมา มีเว็บอะไรเด้งมาก็ช่างมันครับ ช่างมันไม่เกี่ยวกับเรา ก็ โอเค มันเป็นลุงพีมั้งเลยนะ เก็บ เวกัสโป ถ้าใครเป็นแบบคอม64บิตก็จะเร็วหน่อยนะแต่ผมก็64บิตแต่มันนี้คือคอมผู้กากเองครับ แต่32บิตก็จะรอนานหน่อย ไฟเน่ามาอย่างลบทิ้ง โอเครอ ลองทดลองคิว เร็ว เร็ว คุณดูว่าเป็นแบบ complete จริงๆฮะ complete นะ โอเค นะครับ complete โอ้โห เซฟ Sony Vegas Pro ได้มาแบบ เต็มๆคุณภาพ ยอด โอเคครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ